ส่วนเลนส์ล่างเราสามารถหมุนผ่านแอปพลิเคชัน Joysee ได้ครับเนี่ยภาพโคตรชัดเลย กล้องวงจรปิดโซล่าเซลล์ 4G ครับ ตัวนี้มาพร้อมกับเลนส์2เลนส์ เลนส์บนเป็นเลนส์ fix จุด เลนส์ล่างสามารถหมุนได้ผ่านแอปพลิเคชัน Joysee ครับเขาออกแบบมาดีมากเลยทุกคน ดูแผงเขาดิ แผงสามารถยึดติดไปบริเวณตัวกล้องได้เลยนะครับ ในกรณีเราไม่อยากไปยึดชายคา เราสามารถทำแบบนี้ได้ คือออกแบบดีไซน์มาดีมาก อย่างเลนส์บนที่เป็นเลนส์ fix เราสามารถเอามือปรับหมุนมุมได้ด้วยครับ เนี่ยเรา fix จุดไว้เลยมุมหนึ่ง ส่วนเลนส์ล่างเราสามารถหมุนผ่านแอปพลิเคชัน Joysee ได้ครับ เนี่ยภาพโคตรชัดเลย เดี๋ยวผมจะหมุนให้ดูนะ เราสามารถควบคุมกล้องผ่านแอปพลิเคชัน Joysee ได้เลยนะครับ ได้ทุกที่ทั่วโลกออกไปนอกบ้านก็สามารถควบคุมได้ครับ เป็นกล้องเติมเงินใส่ซิม 4G เติมเงินเดือนละ 155 บาทครับ เติมได้เป็นรายเดือนรายปีราย 3 เดือนทำได้หมดครับ มันจะมีข้อดีตรงที่ว่าเราไม่ต้องเสียเงินก้อนใหญ่นั่นเองนะครับ เราสามารถเติมเงินทีละเป็นเดือนได้นะครับ ติดตั้งภายนอกได้ครับ กันแดดกันฝน 100% ครับ มั่นใจได้เลยนะครับ เขาสามารถบันทึกได้ทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าบันทึกเฉพาะมีอะไรเคลื่อนไหว ดูย้อนหลัง ผมแนะนำให้ใส่เมมเยอะๆไปเลย 128 จิกไปเลยครับ มันจะดูได้เป็นเดือนเลย เป็นภาพสีทั้งกลางวันกลางคืนด้วย เราสามารถตั้งค่าเปิดไฟได้นะครับ ให้กล้องเนี่ยมีไฟออกมาจากตัวกล้องนะครับทำให้ภาพด้านหน้าเวลากลางคืนเป็นภาพสีนั่นเองนะครับ เหมาะมากๆนะครับสำหรับคนที่ไม่มีช่างติดตั้งให้ ไม่มีไฟไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับ ตัวนี้เหมาะสมมากๆเลย และอีกอย่างหนึ่งสัญญาณเขาดีมากๆเลยครับ สัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจกล้องวงจรปิดคุณภาพภาพชัดๆนะครับ ดีๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดไว้ให้ตรงนี้นะครับ ในตะกร้าเหลืองตรงนี้นะครับ เป็นกล้องวงจรปิดที่ผมแนะนำมากๆเลยครับ กล้องวงจรปิด2เลนส์ 4G โซล่าเซลล์ครับ